สวัสดีครับผมท่านผู้ชมคลิปนี้เป็น deck profile นะฮะ อ่า Neo Nectar นะผมคิดว่า Neo Nectar น่าจะมีคนเล่นเยอะสุดนะครับในชุดที่ออกมาที่ผมจะทำ deck profile มานะครับผมคลิปนี้จะเป็นของใหม่บวกทันตะวันนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิป Bloom ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับจะเป็นสองสายนะ โอเคมาดูกันเลยนะครับ Neo ว่ามีอะไรมั่งนะครับอ่า จะเริ่มที่ตัวหลักก่อนนะครับ บลูอาชานะครับ ลานังคูลัสนะครับแห่ง ฟ้ามายานะครับอาชามันนี่เก่งมากมายนะครับเก่งกว่าฐานเก่าเยอะมากนะฮะ อ่า skill แรกครับผม auto ในช่อง vanguard ครับเมื่อเริ่ม ride phase ของคุณนะครับเลือกการ์ดไม่เกินอ่า เมื่อเริ่ม ride phase นะครับเลือก circle หนึ่งหนึ่ง circle ที่ไม่ใช่ vanguard นะครับกลับ drop zone ไม่เกินหนึ่งใบนะครับกลับไปใต้กองนะครับถ้านำกลับสองใบถ้านำกลับรวมกันได้สองใบนะฮะได้จั่วหนึ่งแล้วเลือก call มือลงมาได้นะครับ เทคสองนะครับก็คือ auto ในช่อง vanguard ครับเมื่อมี G Zone ทำการ stride จ่าย counter blast หนึ่งนะครับงอกใครก็ได้ ขอเป็น normal unit แล้วก็ติดบูมนะครับลง rear guard แล้วก็ อ่าถ้าสมมติว่ามี unit ที่หน้าเหมือนกับการ์ดที่ลงครับสองใบขึ้นไปจะได้หงาย dam หนึ่งชาร์จหนึ่งนะครับเป็นใบที่ เก่งมากนะฮะไม่ต้องกิน soul ด้วยนะเออแล้วก็ถ้าสมมติว่าลงมาสองใบมีสองใบก็จะได้ คืน cost ได้ soul ฟรีนะครับแล้วก็ text ride phase ก็เก็บล็อกได้นะครับเก่งมากนะฮะใบนี้ ค่อนข้างจำเป็นมากนะครับ เอาไปสู้ลิงก์นะครับผมใบนี้นี่ผมชนะด้วยใบนี้เก่งมากนะฮะ แล้วก็ จะมีตัวของมายุก้านะครับสี่ใบเป็นของทางตะวันนะฮะ เทคบนไม่ได้ใช้เทคบนไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็คือ text ที่ vanguard นะครับ once per turn เมื่อ rear guard เราถูกล็อกเป้านะครับผม soul blast หนึ่งจั่ว once per turn นะครับแล้วก็เทคล่างก็คือรูมนะครับ อ่า auto ในช่อง van van rear นะครับผมเมื่อสาวน้อยบุปผานะครับแห่งความร้อนที่เพิ่มพูนนะครับมายุก้าใบอื่นลง rear นะครับผมก็คือตัวมันอะลงการที่ชื่อเหมือนกับตัวมันอะครับลง rear guard นะเลือก unit อื่นหนึ่งใบบวกสามพันนะครับแล้วก็ถ้าสมมติเราเลือกทานตะวันเกียร์สองเราเลือกเรานี่นะครับอ่าการจะได้เทคนะครับโจมตีเมื่อโจมตีฮิตนะครับจวนหนึ่งชาร์จหนึ่งนะครับ อ่าเทคทำซ้ำได้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายว่ามันจะเล่นยังไงนะ เกียร์สามจะมีเท่านี้นะครับ ต่อมานะครับต่อมาเป็นเกียร์สองนะฮะ เกียร์สองจะมีไว้ใหม่นะครับกีล่านะฮะ วันนี้เก่งมากครับผมบอกว่าถ้ามันเป็นลานาคูลัสนะครับผมบวกหนึ่งพันแล้วก็ได้ resist นะครับ แล้วก็มีบรูปนะครับในช่องอ่า rear guard auto นะครับ once per turn จี บี หนึ่งนะครับเมื่อ unit อื่นที่มีชื่อเดียวกับ unit นี้นะครับพอลง rear guard unit นี้ได้รับ power บวกหนึ่งหมื่นแล้วก็ได้ boost นะครับก็คือยืนอย่างเงี้ยจะได้เป็น สมมติว่าลงมาพร้อมกันก็จะตีสี่หมื่นนะครับ boost ได้ประมาณนั้นนะครับ ถือว่าเก่งมากนะครับสี่สี่ใบนะฮะ อ่าแล้วก็จะมีลาวนี่นะครับลาวนี่อีกสี่นะครับที่บอกว่า bloom นะครับ auto ในช่อง rear guard นะครับ จี บี หนึ่งนะฮะ อ่าเมื่อลาวนี่ลงมานะครับผมเลือกลาวนี่ทั้งหมดนะครับไม่เกินห้าใบได้รับ skill บวก หนึ่งพัน ตาม bloom นะครับ แล้วก็มี skill skill ล่างค่อนข้างสำคัญมากนะครับก็คือ continue นะครับในช่อง rear guard หรือกองการ์ดนะครับผมการนี้จะถือว่าเป็นมายูกาด้วยก็คือเหมือนเหมือนตัวเกรดสามครับ เดี๋ยวจะบอกว่าวิธีเล่นอ่ะมันจะเล่นยังไงนะฮะ แล้วก็สุดท้ายสามใบผมจะใส่เป็นตูเรียนนะครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard เมื่อกำลังจะเข้านะยังไม่เข้าคือกำลังจะโดดลงมาเนี่ยเลือกก๊อป rear หนึ่งตัวนะครับ แล้วพอลงมาก็จะก็จะได้ชื่อของการ์ดที่ก๊อปด้วย ตลอดทั้งเกมเลยนะแต่ว่าข้ออ่าข้อแม้ก็คือ van ต้องเป็นลานังคูลัสนะครับ แล้วก็อีเทคก็คือ auto นะครับในช่อง rear guard นะ จี บี หนึ่ง นะครับ อ่าเมื่อเริ่ม main phase นะฮะถ้า vanguard เป็นลานาคูลัสนะครับสามารถเก็บการ์ดที่ชื่อเหมือนกับมันกลับไปใต้กองเพื่อยกมันขึ้นมือได้นะครับก็เป็นใบที่เก่งใบหนึ่งครับเกรดสองจะใส่เท่านี้เลยนะครับผมอ่า อาจจะไปลดเกรดสามแล้วก็ใส่แบบนี้เป็นสี่ก็ได้นะแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ ต่อมานะครับเป็น อาเกรดหนึ่งนะครับมี perfect guard นะครับผม จะมีคนนี้นะครับบอกว่าเข้าสู่ช่องการ์ดปุ๊บนะครับเปิด top ห้านะฮะ อ่าทิ้งมือก่อนทิ้งมือแล้วก็การ์ดนะครับพอการ์ดเสร็จปุ๊บ skill พี จี ปกติแล้วก็เปิด top ห้านะครับหาการ์ดที่หน้าเหมือนบอร์ดหนึ่งใบขึ้นมือนะครับที่เหลือสับกองนะฮะ ก็เป็นใบ search การ์ดนะครับ แล้วก็จะมีทิ้ง stride ครับสี่ใบ เพราะว่าตัว deck เป็น deck G เนาะถ้ามีทิ้ง stride ก็ค่อนข้างจำเป็นนะครับเวลาที่เราเล่นกับการ์ด stride อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะมีไดแอนนะครับ คนนี้สี่ใบ เทคคล้ายๆกับตัวของคีร่านะครับบอกว่า อ่าถ้า van เป็นลานังคูลัสนะครับบวกหนึ่งพันแล้วก็ได้ resist นะครับ แล้วก็มี skill bloom นะครับในช่อง rear guard นะครับ once per turn จี บี หนึ่งนะครับเมื่อ unit อื่นที่มีที่มีชื่อเดียวกับ unit นี้ call ลงช่อง rear guard นะครับได้รับได้รับ skill อ่าจบ turn soul blast หนึ่งยกได้แล้วก็บวกหมื่นครับ เป็นใบที่ปั๊มแรงใบหนึ่งแล้วก็เป็นคนนี้นะครับเป็นอ่า อ่า Maiden of Strawberry นะครับบอกว่า อ่าก๊อป rear หนึ่งตัวนะครับ อ่าไม่ไม่มี cost นะครับ cost คือการประกาศนะฮะ อ่าก๊อป rear หนึ่งตัวนะครับ call ลงมาจาก call ลงมาไม่เกินหนึ่งใบ ครับลงกอง พอจากกองลงมาช่อง rear นะครับแล้วก็เอาตัวมันวนกลับนะครับ เท่านี้เลยนะฮะ ต่อมานะครับเป็นเกรดศูนย์นะครับจะมีตัวเริ่มนะฮะตัวเริ่มใส่สองนะครับ เพราะว่ากรอบออกมาได้นะครับเป็น Neo นะตัวเริ่มก็คือเอมี่นะครับผมบอกว่า soul blast หนึ่งนะครับอ่าถ้า van เป็นลานาคูลัสนะครับผมเสียบ soul อ่าเลือกเลือก การ์ดเกียร์สองขึ้นไปนะครับใบอื่นหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบนะครับแล้วก็ค้นหาการ์ดที่มีชื่อเดียวกับ unit นั้นนะครับไม่เกินหนึ่งใบจากกองคนลง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ดนะครับผมแล้วเมื่อจบ turn นะครับผมนำ unit ที่ถูก call ด้วยความสามารถนี้กลับขึ้นมือ นะครับก็เป็นตัวเริ่มที่เก่งอีกใบหนึ่งแต่ว่าจริงๆอ่ะสามารถเปลี่ยนเป็นตัวเริ่มอีกใบหนึ่งที่มัน promo ได้ผมไม่มีนะอ่าเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ ตรงนี้นะครับว่าอ่าให้ใส่ตัวนี้ได้นะครับถ้ามีก็เก่งวันนี้ก็เก่งนะครับ แล้วก็จะมีคลินะฮะคลิใหม่นะครับคลิใหม่เก่งมากนะครับในช่อง rear ในช่อง guard ในช่อง drop zone นะครับจะถือว่าเป็น normal นะครับแต่จะไม่ถือว่าเป็น trigger นะจะเป็น normal นะครับ แล้วก็จะมี stand แบก clan สุดเก่งนะครับ ลิซาเบธนะฮะ เมื่อ unit ที่มีคำว่าลิซาเบธอ่าถ้ามีตัวเองนะนะครับที่มีชื่อเหมือนตัวมันอะลงมานะครับลิซาเบธทุกตัวนะครับได้รับ skill ประกาศใช้พอประกาศปุ๊บก็จะได้เก็บ rear อ่าเก็บ rear ที่หน้าเหมือนกันได้นะครับจาก drop zone นะครับไม่เกินสี่ใบกลับเข้ากองหรือจะไม่เก็บก็แล้วนะแล้วก็สับกองจั่วนะครับเป็น stand ที่เก่งมากนะครับเป็นใบที่ stand ที่วนได้นะแล้วก็เก็บของได้ด้วยถือว่าเก่งมากนะครับเป็น stand แบกเลย แล้วก็ได้มี Maiden เดเบรกนะครับใบนี้ใส่สีนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติไม่มีสามารถใส่เป็นแมงโก้จากชุดอ่าชุดล่าสุดได้ นะครับ แต่ว่าใบใบนี้เก่งกว่านะฮะบอกว่าลง rear นะครับผมสามารถจะอ่าสามารถเอามาไปโปะบนนะครับจิ้ม unit ที่ชื่อเหมือนกันสองใบได้รับ power บวกห้าพันนะครับ อ่าแล้วก็เอามันวนนะครับก็คือเข้ากองสับ แล้วก็จะมีฮิวไวชาร์จหงาย นะครับ ก็คือ พอ ใช้เป็นค่า cost ของ G guard ก็บายฮิวอีกหนึ่งใบใน drop สมมติมีอย่างนี้อ่ะมีอย่างนี้เราไล่ใช้เป็น G guard ใช่ไหมพอใช้เป็น G guard ปุ๊บมันก็จะมีสองใบแล้วก็บายทั้งคู่เลยนะครับ ฟึบพอเอาไปบายแล้วก็จะได้เลือกไงแดมไม่ก็ soul charge ไหนนะครับ จะเป็นเท่านี้เลยนะ ต่อมานะครับเป็น G unit นะฮะ G unit นะครับผม อาจะมี อ่าหาก่อนนะ ไม่ได้เรียงเอาไว้ อ่า G unit นะครับจะมีคนใหม่นะครับสี่ใบคนนี้เก่งมากมายนะบอกว่าเมื่อโจมตีนะครับสามารถจ่าย counter blast หนึ่งแล้วก็หงาย G zone หนึ่งใบงอใครก็ได้ครับผมที่เป็นเกียร์สองหรือต่ำกว่านะครับจากกอง ขอแค่ติดบูมนะครับที่มีชื่อเหมือนกันนะ อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ลงลงลง rear guard นะครับหน้าหลังนะก็คือบนล่างนะครับใช่ไหม อ่าใช่แล้วก็ มี skill อีก skill ก็คือ จี บี สี่ นะครับ continue แถวหน้าทั้งหมดบวก ห้าพันบนหนึ่งคลินะครับเป็นตัวตีกดดันที่เก่งมากนะ สี่ใบนะครับใบใหม่ ใบต่อมานะครับใบต่อมาเป็นตัวของเลียต้านะครับ เลียต้าจริงๆใส่สองก็ได้นะ ผมอยากใส่สี่นะครับ อ่าแอคในช่อง vanguard นะครับอ่า once per turn counter blast หนึ่งนะครับ counter blast หนึ่งนะครับหงายตัวเอง counter blast หนึ่งหงายตัวเองนะครับผมเอามือหนึ่งใบเสียบ soul นะครับแล้วก็เป็น เลียต้าตัวเนี้ยมันจะได้การ์ดทุกมันจะได้ชื่อการ์ดทุกใบใน soul นะครับพอได้ชื่อการ์ดทุกใบใน soul ปุ๊บนะครับมันก็จะก๊อปก๊อปที่ชื่อเหมือนกับตัวเองเนี่ยมานะครับตาม G zone นะครับบวกหนึ่ง นะฮะแล้วก็ถ้าพอก๊อปลงมาปุ๊บนะครับอ่าถ้าเรามี G zone หงายอยู่สองใบขึ้นไปจะได้รับ power บวก สามพัน ด้วย เอ้ยจะได้เลือก rear guard ไม่เกินสามใบได้ power บวก สามพัน นะครับก็เป็นใบที่เก่งอีกใบหนึ่งที่งอกออกมาได้เยอะๆนะครับ แล้วก็จะมี อ่าส่วนนี้ผมว่าไม่ไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นนะครับจะใส่ก็ได้จะเป็นผมจะใส่เป็นอาชานะครับ แอคในช่อง vanguard นะครับ once per turn อ่าหงายตัวเองนะครับผมจนจบ turn ได้รับ skill นะครับแอคในช่อง vanguard once per turn นะครับเลือก rear guard หนึ่งใบนะฮะ แล้วก็ถ้าสมมติ unit ที่เลือกเนี่ยนะครับมีสองใบขึ้นไป ก็จะได้แถวหน้าบวก ห้าพัน นะครับแล้วก็จากนั้นนะครับถ้าสมมุติว่า G zone หงายอยู่สองใบขึ้นไปนะครับก๊อป rear guard ใบหนึ่งลงมาแล้วบวก สองพัน นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ จี อาร์ นะครับของ ซี เอช บี นะฮะหนึ่งใบนะครับ มีสอง skill นะ skill แรก soul blast หนึ่งนะครับเก็บ rear กับ drop รวมกันได้ห้าใบนะครับสับอ่าไม่เกินห้าใบเข้ากองนะครับแล้วสับถ้าสมมติว่าได้ห้าใบนะครับได้หงายหนึ่งชาร์จหนึ่งนะ อ่าแล้วก็ทิกล่างครับเห็น rear ลงมานะครับผมสามารถจ่าย counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ อ่า search การ์ดที่ชื่อเหมือนกับการ์ดที่ลงมาเนี่ยขอติด bloom นะครับเอ้ย อ่า search การ์ดหนึ่งใบที่ติดที่อยู่ในบอร์ดนะครับขอติด bloom นะครับผมได้สองใบเลยสมมติว่าเรามี ตัวของ หาก่อนนะ สมมติว่ามีการ์ดลงมาสมมติลงนี้มาใช่ป่ะ counter blast หนึ่งนะครับสมมติจิ้มจิ้มการ์ดในบอร์ดใบไหนก็ได้ขอติด bloom นะครับ search ลงมาได้ไม่เกินสองใบแล้วก็ search แบบนี้อย่างนี้ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก่อน อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น G card นะครับ G card จะมี G card เอฟ ซี นะครับหนึ่งใบ ครับ อ่า G card มังกรหนึ่งใบนะครับอ่า G card คนนี้หนึ่งใบนะครับแล้วก็จะมี G card ใหม่อีกสองใบ นะครับจะมีเท่านี้นะครับส่วนที่สุดท้ายนะครับสล็อตสุดท้ายผมจะใส่เป็น C Beat นะครับหากันนะ ไม่ได้เอาไว้ อ่ะ C Beat C Beat ใบหนึ่งนะครับ โอเคมีเท่านี้เลยแปดสิบสิบเอ็ดใช่ไหมสิบสอง เฮ้ย เป็นไง อ่า ไม่ใช่สิอ่าเป็นนะ อันนี้มันจะได้สิบใช่ไหมสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอ่ายังไม่ใส่ C Beat ไว้ก็ถ้าจะถ้าจะใส่ C Beat นะครับเอาเอานี้ออกก็ได้แล้วก็ใส่เป็น แซด อาร์ ใบหนึ่ง C Beat ใบหนึ่งนะครับโอเคหรือว่าจะเอาคนนี้ออกก็ได้นะ อ่ะครับผมกับตัวเด็ก Neo Nectar นะฮะต่อมาจะเป็นเรื่องของการเล่นนะครับการเล่นมีอะไรบ้าง นะฮะอ่าแล้วก็จะมีมันจะมีหลายๆท่าของมันอยู่นะครับผม อันนี้จะพูดถึงทันตะวันก็คือท่าเก่าก่อน นะครับสมมติว่าเรา เล่นเป็นคนนี้นะครับ อ่ามันจะต้องมีเกียร์สองเกียร์หนึ่งใช่ไหมสมมติว่าเกียร์สองเราไล่เป็นคนนี้ก็ได้ เป็นคนนี้ พอทำงี้ปุ๊บนะครับ อ่าเราอาจจะ อืมส่งนี้ อ่ากดลง stride ลงมานะครับ stride ลงมาจ่าย counter blast หนึ่งของอาชานะครับผมงอกได้ไปหนึ่งอ่ะ เราอาจจะงอกเป็น ตัวของ ใครดีล่ะ อ่าอาจจะลงเป็นตัวของอันนี้ก็ได้ หาก่อนนะ คนนี้ จะลงเป็นคนนี้ได้นะครับแล้วก็ใช้ skill อ่า vanguard นะครับ หงายตัวเองนะครับ พอหงายปุ๊บมันก็จะได้เป็นนะแสงมันสะท้อนมากเลยอ่าเอาไงดี อ่าไม่เป็นไรประมาณนี้ก็ได้อ่ะ อ่าจาก counter blast หนึ่งนะครับ หงายตัวเองนะครับก๊อปลงมาได้ตาม G บวกหนึ่งนะครับก็คือได้สองใบตอนนี้เราก็จะลงเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่าลงมาพร้อมกันนะครับผม อ่ายังไงดีอะ ลงมาปุ๊บลงมาอย่างนี้นะฮะเราจะได้ อาจจะได้ คือมันมันมันต้องเอามือมูโซไปหนึ่งใช่ไหมอ่าอาจจะเอาไปนี้มาเข้าโซก็ได้ พอลงมาปุ๊บใช่ไหมมันจะได้สองคนนี้มันจะ คนนี้มันจะเห็นคนนี้ลงคนนี้ก็จะเห็นคนนี้ลงมันจะชี้เป็นบูม คนนี้จะบูมสองรอบสองคนนะครับ อ่ะคนคนนี้จะบูมไปสองรอบคนนี้จะบูมไปรอบหนึ่งคนนี้เห็นคนนี้คนนี้เห็นสองคนนี้เพราะว่าตอนคนนี้ลงอ่ะคนนี้มันถือว่าชื่อเป็นตัวของมายุก้าด้วยนะครับอ่าพอมายุก้าบูมเนี่ยมันมันจะชี้ให้เพื่อนบวกสี่พันนะครับคนนี้อ่ะลงนี้ก่อนมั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 นลงพร้อมกันใช่ไหมพอคนนี้ลงเมื่อคนนี้ติดคนนี้ลงคนนี้ติดรอบที่สองคนนี้แต่คนสองคนเนี้ยคนสองคนเนี้ยมันลงพร้อมกันคนนี้ก็จะเห็นคนนี้ลง นั่นนะคนนี้มันจะติดหนึ่งคนนี้จะติดสอง สองคนนี้จะจิ้มจิ้มให้คนนี้ นะครับ อ่าพอจิ้มจิ้มให้คนนี้ พอจิ้มให้คนนี้เสร็จนะครับคนนี้ก็จะได้สาม stack มันจะมารวมกันเป็นสาม stack ใช่ไหมแล้วมันจะบวกไปเก้าพันนะครับ อ่า พอไปเก้าพันปุ๊บแล้วก็จะอาจจะลงเป็นเรานี่ จากมือก็ได้อะสมมติมี เราลงปุ๊บคนคนนี้มันอ่าคนคนนี้จะ bloom นะครับแล้วก็จะได้ได้ skill ทั้งคู่ก็คือบวกหนึ่งพันตาม bloom สองคนนี้จะ bloom แล้วก็จิ้มคนนี้นะครับคนนี้จะเป็นฮิตจุดสองฮิตจุดสามนะครับ อ่าแล้วก็เราอาจจะยังไม่สะใจเราก็จะอาจจะลงเป็นอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ถ้าเราลงไปคนนี้นะครับมันก็คนสองอ่าสองคนนี้มันจะ bloom แล้วมันจะได้เป็นสาม skill ทั้งคู่ แล้วคนคนเนี้ยคนคนนี้ตอนลงอ่ะสองคนนี้ก็จะ bloom นะครับ อ่าอาจจะจิ้มคนนี้แล้วก็จิ้ม van ก็ได้อ่าเป็นฮิจั่วสามฮิจั่วสามแล้วก็ van ฮิอ่า van บวกสามพันอย่างเดียว นะครับอ่า คนนี้มันก็จะอ่าเดี๋ยวผมทำเป็น พลังนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนพลังให้นะครับ พออย่างนี้ใช่ไหม คนนี้มันจะตีอ่าสมมติว่าเราเราสั่งตีนะครับ พอเราสั่งตีอ่าคนนี้มันจะได้ไปสาม stack ใช่ไหมพอได้ไปสาม stack มันจะเป็นเท่าไหร่เก้าพันใช่ไหมเก้าพันเป็นสิบแปดนะครับสิบแปด พอสิบแปดปุ๊บมันจะเห็น skill ไปสามรอบเนี่ยตอนนี้มีบูมห้าตัวมันจะบวกอีกหมื่นห้านะครับ อ่า พอบวกหมื่นห้ามันจะเป็นเท่าไหร่สิบแปดสามสามป่ะอ่าประมาณนั้นสามสามที่จั่วสามนะครับผม นี่อ่ามันจะทำมันได้ skill จากคนนี้ไปสามรอบใช่ไหมมันจะได้ hit charge hit จั่วชาร์จแล้วก็ทำซ้ำอีกรอบหนึ่งจั่วชาร์จแล้วก็ทำซ้ำรอบที่สามจั่วชาร์จนะครับผมมันจะได้เป็น ประมาณว่า จะลองทำดูนะ สมมติตีฮิตนะครับฝ่ายตรงข้ามปล่อยละ จั่วนะครับ soul charge จั่วนะครับ soul charge จั่วนะครับ soul charge ประมาณประมาณนั้นนะครับ อันนี้มัน เราโอเค ประมาณนั้นนะครับว่า ประมาณนั้นละกันนะฮะ แล้วก็ข้างนี้ก็แค่อาตีเท่ากันนะครับสามสิบกว่านะฮะ อ่าถ้าคนนี้ใช้เป็น stride สองเนี่ยมันอาจจะได้เป็นปั๊มพลังด้วยอันนี้เราไม่พูดแล้วกันแล้วก็ตีนะครับอาจจะได้บวกสามพันไปเป็นเท่าไหร่ยี่สิบเก้านะครับอาจจะ stand stand เข้ามาแล้วก็ฮิตจั่วสามฮิตจั่วสามอีกนะครับเด็กมันจะค่อนข้างมือหนา พอสมควรเลยถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามปล่อยหลุดเยอะๆนะครับแต่ว่ามันมันคงปล่อยหลุดทักเลนแหละ นะฮะคงไม่การหมดนะครับผม ประมาณนั้นนะครับกับทันตะวันนะครับ การเล่นทันตะวันช่วงต้นเกมนะครับ ต่อมาจะพูดถึง พูดถึงว่า ตัวของตัวใหม่ดีกว่านะครับ ลงตัวใหม่มาอ่ะสมมติว่าเดี๋ยวหมายก่อน ลงตัวใหม่มากดฐานนะครับบ้านหนึ่งงอกได้เราอาจจะ สมมติเราเล่นตัวใหม่ใช่ไหมเราอาจจะจริงๆอ่ะเอาตัวใหม่เล่นกับทันตะวันก็ได้ก็เก่งนะครับก็เหมือนเดิมนะพอจากมือแล้วก็ใช้ skill เรียกมาทันตะวันมันจะได้เป็นสองคลีสองคลีทั้งคู่นะครับมันจะ ก็ค่อนข้างดีนะแต่เดี๋ยวผมเล่นไปคนนี้แล้วกันนะ ก็ skill ฐานนะครับอาจอาจจะอาจจะ ลงตอน ride phase นะสมมติ ride phase ใช่ไหม อ่าเริ่ม ride phase ปุ๊บเราก็ลงนะครับแล้วก็จาก skill นะเก็บ drop เก็บบอร์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ skill ฐานนะครับลงมาจะลงได้อีกมันก็จะได้คืนคอร์แล้วก็ได้ soul นะครับ อ่าแล้วก็อาจจะเอาข้างนี้มาตีเล่นนะครับคีย์ฐานตีเสร็จมุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนตอนวันตีก็ อ่าโดดเป็นสองใบนี้ลงมาประมาณนั้นนะครับ พอคนนี้ลงมาเนี่ย คนนี้จะ bloom อ่าคนนี้จะ bloom ตอนคนนี้ลงมาใช่ไหมมันจะบวกไปหนึ่งหมื่นนะครับ มันก็จะอ่า คนนี้จะเข้าจะบูมได้นะฮะ แล้วก็เราอาจจะ เอา van อาจจะขั้นฮันนิตี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็อาจจะ skill van van ตีไปเนี่ยมันก็อาจจะลงแล้วก็เช็ค stand อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะ bloom หมดเลยนะครับ เพราะว่าคนนี้นะครับเห็นคนนี้ คนนี้เห็นคนนี้นะครับ คนนี้เห็นคนนี้ คนนี้เห็นคนนี้ประมาณนั้นนะครับ มันก็จะ bloom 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 แล้วก็จะตีสี่หมื่นนะครับ ออกตีออกสี่หมื่นอ่าหงาย หงายสามนะครับ อ่าหงาย G มี จี บี สี่นะครับมันตรงไหนใช่ไหม จี บี สี่นะมันก็อาจจะตีออกสี่หมื่นห้าสองคลิสี่หมื่นห้าสองคลินะครับ ประมาณนั้นกับตัววิธีการเล่นนะครับ ก็คือลงมาให้ให้มันติดบูมหมดอะแล้วก็ตีนะครับ ก็มันก็แรงครับ อ่าสองคนนี้เล่นกับ อ่า พวกนี้เล่นกับลีเอต้าก็ได้นะฮะ สมมุติว่าเราจะเล่นเป็น อ่าเล่นกับลีเอต้าใช่ไหม อ่าแล้วอาจจะอาจจะเล่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สมมติมีคนนี้ใน soul ใช่ไหมเราก็อาจจะเรียกลงมาได้นะครับ เรียกลงมาพร้อมกันมันก็จะบวกสามพันสามพันสามพันแล้วก็หมื่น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 นะครับ แล้วก็ อาจจะลงเป็นคนนี้ก็ได้ลงมาต่อบูเฉยๆนะครับ ประมาณนั้น ไม่ไม่ได้ยากนะครับ ต่อมานะครับ จะพูดถึงว่ามีใครเล่นให้เล่นอีกไหม อ่า จริงๆอ่ะ เราสามารถใส่เป็นพวก จี บี แปด ได้นะ สมมุติว่าเราใส่พวกอ่า ใส่คู่นี้คู่เดียวใช่ไหม เราก็อาจจะใส่เป็น จี บี แปด อ่า จะใส่เป็น จี บี แปด กับ อ่า วิตามินก็ได้ วิตามินนะครับ อะไรนะฮะ ก็มันจะมีท่าของวิตามินอยู่นะ รู้สึกว่าท่านผู้ชมก็น่าน่าจะพอรู้แหละนะครับ ว่าวิตามินมันเล่นยังไง สมมติว่า อ่ะ สมมติว่าผมวางวิตามินไว้ตรงนี้อ่ะ อ่า นี่คือวิตามินนะครับ อ่า มันจะมีท่า ท่าลูปสุด สุดติ่งของมันอยู่นะ ก็คือ อ่า มันจะเล่นกับ อ่า ตัวของ ลิซาเบธนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะ ถ้า ถ้าสมมติเรา เราใช้ตัวเริ่มเป็นตัวของอีกตัวหนึ่งอ่ะนะครับ มันจะสามารถเล่นกับลิซาเบธได้ ก็คือเล่นกับ combo จี อาร์ ขาว คนนี้ได้นะครับ ก็ ยังไม่พูดถึงนะกัน เพราะเรา เราไม่ได้ใช้ตัวเริ่มไปนั้น เราใช้เป็น อ่า เราใช้เป็นใคร เราใช้เป็น เอมี่นะครับ ต่อมานะครับ เป็นวิตามิน สมมติว่าแบนแบนการเราเป็นวิตามินนะครับ แล้วก็วิตามินบอกว่านะครับ อ่า ถ้าเพื่อน สมมติเรามีอย่างนี้ใช่ไหม สมมติมีมีการ์ดลงมาอยู่ แล้วมีการ์ดที่ชื่อเหมือนกับการ์ดในบอร์ดลงมานะครับ เลือกการ์ดที่ชื่อเหมือนกับการ์ดที่ ลงมานะครับบวก power ห้าพัน ได้สามใบสูงสุดนะครับมันก็จะมีท่าของมันอยู่ก็คืออาจจะเอาเอาเอาตัวเอาทุกตัวที่สามารถก๊อปชื่อคนอื่นได้ครับหรือว่าเรียกเพื่อนลงมาได้สมมติเราเรามีอย่างเงี้ย นะครับมีใครอีกไหม มีเอลมี่ไหมเอลมี่เอลมี่เอลมี่อ่ายังเดี๋ยว มีใครอีก อ่ะประมาณนี้มีประมาณนี้เราสมมติว่าเรา เรามีอย่างนี้ แล้วก็ เราอาจจะมี stand อยู่อันลงในบอร์ดนะครับส่วนส่วนไอ้พวกเนี้ยอยู่ในกองได้ก็ได้นะฮะเราอาจจะลงอ่ะสักสักสักสองข้างอะประมาณเนี้ย นะครับอ่ะเราเก็บไว้ก่อนนะ stand เท่านี้พอเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อาจจะมีอันนี้สักสามตัวนะครับหรือว่าอันนี้มีมีเท่านี้ก็ได้นะสมมติมีเท่านี้ แล้วในบอร์ดเนี่ยแล้วใน ในกองเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ มันก็จะ สามารถเล่นได้นะครับ หาก่อนนะโอเค สมมุติว่าในบอร์ดมีอย่างเงี้ยเราเราก็ลง stand อ่าตัวนี้เป็นวิตามินนะเราลง stand แล้วก็ลงอาจจะลงคนนี้นะครับสองคนนี้จะบวกห้าพันลงคนนี้นะครับก็คนนี้มันจะบวกห้าพัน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 คนนี้เป็นหมื่นหมื่นห้าพันลงนะครับพอลงปุ๊บอ่าคนนี้จะเป็นเท่าไหร่เนี่ยหมื่นหมื่นห้า อ่าห้าพันนะ นะครับคนนี้ไม่บวกแล้วก็ พอคนนี้ลงนะครับมันก็จะได้แล้วคนนี้ก็กดใช้นะครับแล้วก็สับนะครับเข้ากองสับนะ เราอาจจะจั่วจั่วหนึ่งนะครับแล้วก็จั่ว เรามีคือเราเราก็จั่วแล้วก็วนไปนะครับมันก็จะปั๊มห้าพันห้าพันห้าพันไปเรื่อยๆนะครับ อ่าสมมติเราจั่วเนี่ยเราจั่วได้อ่าเราจั่วก็วนนะครับจั่วแล้วก็ลงวนเรื่อยๆนะครับ สมมติได้ได้ไปนี้อ่ะลงตัวเรียนะครับลงมาก๊อปชื่อในฐานะของ stand นะครับ อ่ามันก็จะ stand ก็จะแจกเทคให้ทุกคนนะครับตัวเรียก็จะวนได้อยู่ดีนะครับ แล้วก็จะบวกห้าพัน ห้าพัน ห้าพันไปเรื่อยๆนะครับทำให้ทำสักล้านครั้งนะครับทำแบบสมมุติว่าให้มันขึ้นล้านได้แล้วเราก็แบบแล้วก็มันก็ใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับก็แต่ว่า มันก็แรงนั่นแหละเป็น combo infinity loop นะครับที่เขาใช้กันมานานแล้วแหละนะครับก็มี stand ก็วนอ่ะไปต่อ แล้วก็วนนะสมมติว่าคือทุกใบใน deck อะครับมันมันมันสามารถเรียกลงมาได้เลยสมมติว่าเราเป็นเราเป็นเบอร์รี่นะครับแล้วก็ก๊อปก็ stand แล้วก็ลงมา stand ก็วนอีกนะครับอาจจะจั่วได้เบอร์รี่อีกนะแต่ก็ลงเรื่อยๆนะครับคือมันเป็น loop ที่ทำได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็สมมติว่าเราเอาข้างนี้ตีสมมติเราเราทำสักกี่รอบดีสมมติทำสัก อ่ ร้อยล้านนะร้อยล้านครั้ง สมมติเราทำไปร้อยล้าน อันนี้ก็ตีห้าร้อยห้าร้อยล้านเก้าพัน นะครับ อันนี้ก็จะตีอันนี้สมมติอันนี้วนไปอ่ะ มันก็จะเป็นเท่านี้ใช่ไหมอันนี้ห้าร้อยล้านเก้าอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่วัน อ่ะสองหกอ่ะเขาอาจจะกาดแล้วก็ได stand พลัง stand พลัง stand พลังก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ตีเป็นเท่าไหร่ ห้าร้อยล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยล้านห้าหนึ่งหมื่นหกพันประมาณเนี้ยนะครับ ก็มันจะมี อ่าค่าค่า loop นะครับ loop ที่มันเป็น loop infinity ได้นะครับ อ่าสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้นะ เนโอนี่มันเป็น deck ที่ค่อนข้างเรียกว่าอะไรมันเป็น deck ที่ค่อนข้าง อ่า เรียกว่าอะไรเดีย ค่อนข้างทำได้หลายอย่างแล้วกัน ว่าปั๊มได้ทำโน่นทำนี่ได้รำได้ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสมดุลแล้วแหละกับ list นี้นะครับผมก็ท่านผู้ชมท่านใดจะไปปรับก็แล้วแต่เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับผม